สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ Kru-Bomb จาก Kru-Bomb Goalkeeping นะครับวันนี้เรากลับมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันนะครับเหมือนเดิม วันนี้เราจะกลับมาที่แบรนด์จากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งแบรนด์นั้นนะครับก็ มีชื่อว่า KA Goalkeeping นะครับ KA เนี่ยก็เป็นแบรนด์ของ Kenny Arthur นะครับที่ เคยทำการพรีวิวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นล่าสุดนะครับที่ออกมาใน เมื่อไม่นานมานี้นะครับตัวนี้ มีชื่อว่า KA เป็น Solar Series นะครับSolar Series เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เป็นรุ่นที่ ออกแบบมาโดย มีการทำโฟมสีนะครับแล้วก็มีการ เล่นสีที่มากกว่าปกตินะครับก็ใน Solar Series เนี่ยจริงๆมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Limited Edition นะครับเป็น รุ่นพิเศษนะครับที่ทำมามีจำนวนจำกัดนะครับก็ ปกติแล้วเนี่ยต้องบอกว่าปกติแล้ว KA เนี่ยจะไม่ทำโฟมสีนะครับ ไม่ทำโฟมสีแล้วก็ถุงมือจะออกแนวขาวๆเรียบๆนะครับก็ รอบนี้นะครับ Solar Series เนี่ยจะเป็นแบบจี๊ดจ๊าดนะครับก็รุ่นนี้เนี่ยทำโฟมแดงนะครับ หลังมือก็ นะครับดำแดงตัวนี้ดุมากนะครับดูแล้วน่าสนใจมากนะครับก็เลยเอามาทำการพรีวิวให้ดูนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ในรุ่นนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับการตัดเย็บนะครับก็จะเป็น negative cut นะครับหรือเย็บซ่อนตะเข็บนะครับ4นิ้วนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็หัวแม่มือนะครับ จะเป็น wrap over นะครับพันครึ่งรอบนะครับแล้วก็ ช่วงโคนฝ่ามือน่าสนใจนะครับเป็นมีการเย็บ2ชั้นนะครับเพื่อความคงทนนะครับป้องกันการขาดนะครับมี2ชั้น แล้วก็ตัวหน้าโฟมนะครับ TCG Plus นะครับ หนา4มิลลิเมตรนะครับก็มีการทำสีแดงปกติแล้ว TCG Plus เนี่ย จะทำเป็นสีขาวนะครับเพื่อความหนึบนะครับทนแล้วก็คุณภาพของโฟมมันจะดีกว่าตัวนี้ทำเป็นสีแดงนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับมันก็จะ drop ลงมาแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับตัวนี้ TCG Plus เป็นโฟมที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างดังในตลาดนะครับลองไปเช็คดูนะครับ รีวิวต่างๆนะครับทีนี้ นะครับหลังมือนะครับก็จะมี เป็น Flex 3D Embossing นะครับก็คือ ออกแบบนะครับมีรอยนูนเป็นนูน3มิตินะครับ ก็ ทำตัดในจุดที่ เรียกว่าสำคัญนะครับเพื่อให้ มี กำแบมือได้ง่ายนะครับ ก็เนื่องจากตัวนี้นะครับเป็นโฟมสีนะครับก็อย่าลืมนะครับต้องทำการ pre-wash นะครับเพราะว่าเนี่ยเท่าที่จับนะครับก็ดู เป็นมันๆนะครับเลื่อมๆเลยนะครับก็ ยังไงโฟมสีนะครับจริงๆทุก โฟมขาวทั้งหมดแหละครับก็คือจริงๆก็ควรจะ pre-wash ก่อนนะครับจริงๆโฟมมันจะออกมาแสดงความสามารถนะครับก็คือได้เต็มศักยภาพเนี่ยจริงๆแล้วก็หลังจากทำการซักแล้วเล่นไปประมาณผมว่า 2-3 นัดเลยละครับ 2-3 ครั้งนะครับถึงมันจะออกมาได้เต็มที่ทีนี้เรามาดูนะครับ ความยาวนะครับจาก ปลายนิ้ว กลางนะครับจนถึงโคนนิ้วนะครับโคน นิ้วโคนฝ่ามือนะครับอยู่ที่ประมาณอันนี้เป็นเบอร์9นะครับอยู่ที่ประมาณ 20.5 นะครับ 20.5 เซนนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ วัดจากซ้ายไปขวานะครับจะอยู่ที่ประมาณ12 เซนนะครับยังไงก็ถ้า ใครสนใจก็ลองวัดฝ่ามือดูก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะครับทีนี้ เรามาดูกัน ตรงของในช่วงของ ข้อมือนะครับก็เป็นผ้ายืดปกตินะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโฟมปกติ ปักชื่อได้นะครับ เรามาดู ความกระชับนะครับ KA เนี่ยนะครับเวลาทำก็คือ ตัวของ Kenny Arthur เนี่ยเขา จะเน้นในเรื่องของความกระชับนะครับความ รู้สึกที่ใส่แล้วใส่สบายนะครับในตัวนี้เนี่ย ผมมองว่าตั้งแต่ตอนลองวัดละผมรู้สึกว่า มันเหมือนจะเล็กกว่าปกตินะครับผมรู้สึกว่ามัน ค่อนข้าง under size นิดนึงนะครับนิ้วเนี่ย จะ สั้น ปกติใส่เบอร์9เนี่ยนิ้วจะชนพอดีหรือว่าจะเกือบถึงนะครับแต่ตอนนี้คือชนแล้วก็ ตรงนี้มันเหลือนิดหน่อยนะครับถือว่า under size ครับผมว่า under size สักครึ่งหนึ่งนะครับสักครึ่งไซส์นะครับ นี่ที่ผมบอกพูดเรื่องของflex นะครับ 3D flex embossing นะครับก็คือตรงนี้นะครับจะมีรอยตัดนะครับ ตรงนี้เพื่อการกำมือได้สบายนะครับแล้วก็ ในส่วนตรงนี้นะครับก็มีรอยก็เป็นตัดเป็นเฉียงด้วยนะครับในการก็คือช่วยในการกำแบมือซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ ตัวผ้านะครับหลังมือเนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับผมว่าเป็นผ้าที่มีคุณภาพ ดีนะครับแล้วก็ นุ่มมากครับตัวนี้ส่วนนี้นุ่มครับ ส่วนของหลังมือเนี่ยเป็นโฟมนะครับ ก็มีความนุ่มนะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ย ได้อารมณ์มากนะครับในเรื่องของความกระชับนะครับ ส่วนของนิ้วของแม่มือเนี่ยก็พอดีมากนะครับ คือ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าใครใส่เบอร์ 9ในแบรนด์อังกฤษแล้วปกตินิ้วเหลือ หรือนิ้วไม่เหลือแบบชนพอดีเนี่ย ผมว่าให้ขยับขึ้นครึ่งไซส์นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย under size ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คนใส่ 9 ขยับไป 9.5 หรือว่าคนใส่ 8.5 ใส่ 9 ได้เลยนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับ สนนราคานะครับ ขายในเมืองไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ เนื่องจากค่าเงินบาทนะครับ ค่อนข้าง ผันผวนนะครับ ก็ ตอนนี้ตกอยู่ประมาณ 2,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมครับ เพราะว่าตอนนี้ แบรนด์ไทยก็ราคาขยับขึ้นเหมือนกันแล้วก็คือมันเป็นเรื่องของค่าเงินด้วยนะครับ ก็ อยากให้ สนใจลองได้เลย เพราะว่าตัวนี้ผมว่า ทำได้ ลงตัวมากนะครับ เรียกว่าลงตัวเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมใส่แล้วผมยังชอบเลยนะครับ แต่ว่า ต้องขยับไซส์ขึ้นไปนะครับ อย่าลืมเรื่องไซส์นะครับ ขยับขึ้นนิดนึงนะครับ ถึงจะผมว่าถึงน่าจะโอเคนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็อาจจะดูรีบๆนะครับ ยังไงก็ขอดู feedback ก่อนนิดนึงว่า ถ้าทำให้มันกระชับนะครับ มันจะ โอเคไหมนะครับ เพราะว่าบางทีก็รู้สึกว่าตัวเองทำคลิปยาวไปนิดนึงนะครับ ก็ยังไง feedback มาได้นะครับ ขอดูคอมเมนต์หน่อยนะครับ ก็จะพยายาม ให้ ข้อมูลให้มากที่สุดครับ แต่พอดีตัวนี้เนี่ยจะแบบ เป็นถุงมือรุ่นที่ เขาเรียกว่า เราเคยพูดถึงแล้วแล้วก็ ออกแบบนะครับ คือมันจะคล้ายเดิมนะครับ เราเล่นสีมากขึ้นนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็เลยไม่ได้มีอะไรมากให้พูดถึงนะครับ ก็ไม่มี Finger Safe นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ลองหาได้นะครับในเว็บไซต์ของ KA นะครับ ก็ KA Goalkeeping นะครับ ลองไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีการตัดเย็บแบบใหม่ตัวนี้น่าจะคุยกันได้สักพักหนึ่งในนานกว่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ